กดไลค์คลิปนี้เพื่อให้เบคอนยิ้มกดแล้วใช่ไหมตอนนี้เบคอนยิ้มแล้วครับผมเหลือจะเชื่อครับผมเกมที่เรารักนั้นไม่กี่วันก่อนผู้เล่นสูงถึงหลักล้านเดียวนะครับผมกลายเป็นอันดับหนึ่งใน Roblox กันเลยทีเดียวนั่นเองครับดาวค้างฟ้าของเราหรือว่ากำลังจะกลับมาแล้วนั่นเองครับผมและตอนนี้บอกเลยว่าราคาผลปีศาจแม่งโคตรแพงด้วยครับผมหาคนเดียวตัวจริงไหมครับกูมาหาตัว trade แล้วมาเจอใครนี่สวัสดีครับน้องชาย11ขวบมี skin ไหมครับน้องชายพี่กำลังตามหา skin ทั้งหมดที่ขาดอยู่ skin ผลปีศาจตอนนี้ skin เราเกือบครบแล้วเราขาดแค่3 skin นะครับผมก็คือเป็นอาคิสเน่นะครับผมมังกรแล้วก็เป็นในส่วนของประตูอยากได้ประตูมากเพราะว่าเป็นสีทองครับผมอยากรู้ว่ามันจะต่างจากผลพาดหรือเปล่าถามเกี้ยวเหรอครับไม่ได้ตอบคำถามที่ถามไปเลยใช่ไหมน้องไหนๆน้องชายก็เจอพี่เดี๋ยวพี่ให้ของฟรีไว้แล้วกันนะที่บอกว่าใครเจอก็เอาไปเลยที่เราได้สุ่มมาซ้ำเยอะนะครับผมเอาไปเลยครับน้องชาย เรียบร้อย โอเค หากเราไปหาสุ่มผมคิดว่าไม่น่าได้ครับผมคุณดูครับคิดว่าน่าจะเกินแล้วไปหาซื้อเอาน่าจะมีโอกาสได้ง่ายกว่านะครับผมโอเคเหมือนว่าจะเจอน้องชายให้ฟรีครับผมคุณดูครับแต่ว่าเราคงจะไม่ให้ฟรีหรอกนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ control น้องชายแว็ก4ผล5ผลก็แล้วกันถ้าเกิดน้องชายจะเอานะครับผมคุณดูว่า control เรามีเยอะมากครับคุณดูครับมีประมาณเกือบ30ผลนะในหลายย่าครับนอกนั้นก็ได้หมดแล้วสำหรับ skin นั่นเองครับผมอันนี้โอ้ น้องชายค่าหัว30ล้านครับ My God โคตรเยอะพี่เขาจะมาล่าค่าหัวผมหรือเปล่าหากผมไม่ทำการ trade กับเขาไม่รู้ครับแต่เราใช้เข้ามา เอ็งค่าหัว30ล้านเลยเหรอวะนาโตะได้ครับพี่ได้ครับพี่นี่มันคืออะไรวะ ใช่หรือเปล่าอ๋อใช่ครับน้องพิมพ์ผิดนั่นเอง ดีวายเป็น special นะครับผมคนดูซึ่ง ผมให้ control ไปน้อง ที่เก็บผลน้องเต็มให้ได้แค่ผลเดียวโอ้โหเสียดายมากครับเพิ่มได้ไหม เพิ่มให้น้องชาย เพิ่มไม่ได้เต็มหมดทุกผลเลยไอ้บ้าเอ้ยของแรกได้แค่ control อย่างเดียวครับคุณดูครับโอ้โหเสียดายจัดว่าจะให้น้องไปสัก4ผลนะครับผมแย่มากไม่เป็นไรครับน้องผมให้ครับอุ้ยขอบคุณมากครับน้องพระคุณนี้พี่จะจำไม่ลืมที่เก็บผลเต็มครับน้องชายพี่จะให้ control เยอะกว่านี้นะเพราะว่าคือมีเยอะเหลือเกินไม่เป็นไรครับพี่ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณเช่นกันครับน้องชายเดี๋ยวเราไปทำการหาผลกันต่อเลยครับผมขอบใจมากนะหรือเตอะ FC ครับเคลียร์ครับ เราจะมี candy อยู่200เราสามารถสุ่มได้นี่คุณดูครับ อันลงแล้วกันเผื่อจะโชคดีได้คิสเนียมา กูจะบ้ากูได้อะไรมาวะได้ phoenix มาให้ตายเถอะวะมีใครเอาหรือเปล่าผลนี้ไม่ได้ใช้มีใครเอาไหมแกจะเอาอย่างนั้นเหรอเอาก็เดินมาผลด่างอ้าว FC นี่หว่าเอาไปครับน้องพี่ให้จงเอาไปและจงรักษาผลนั้นไว้ให้ดีด้วยล่ะหลายชั่วโมงต่อมาเอาล่ะครับตอนนี้เราก็ได้ทีคุณดูครับหลังจากที่หามานานหลายชั่วโมงกูจะบ้า มีเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวรอน้องชายเข้ามานะครับผมคนดูเพื่อทำการ trade ซึ่งบอกเลยว่าแพงนะคนดูครับ400กว่าบาทครับผมคนดูครับเพื่อแลกกับ2ผลไม้ปีศาจขอ skin มังกรหน่อยพี่กูมีมากมั้งน้องกูยังไม่ได้เลยครับน้องพี่ก็รอเหมือนกันเนี่ยหาอยู่เหมือนกันครับน้องตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับผมก็ไม่มีครับไอ้ใครเนี่ยเอาว่าแล้วน้องชายเรามาแล้วดิน้องชายลืมมาเลยเว้ยน้องชาย trade กันครับน้องไปเอาละครับตอนนี้เราก็ได้ส่วนของเจ้าผลมังกรมาแล้วครับผลมังกรกับผลแพะนะครับไม่ใช่ผลประตูครับแพะไหนวะ แถม control ให้1ผลพี่ชายให้โอ้โหมันชายได้แค่ผลเดียวว่ะพี่แถม control ให้แล้วกันนะฮึบเรียบร้อยครับผมโอเคกว่าจะได้ครับผลนี้400กว่าบาทครับผม2ผลนี้จะบ้ามันผลแพงเหลือเกินตอนนี้คุณดูครับอย่างที่บอกคนเล่นเยอะมากครับช่วงนี้ราคาเรียกได้ว่าเอาเรื่องมากๆครับคุณดูครับโคตรแพงครับคุณดูเป็น skin หายากเหมือนกันแต่ว่า FC ขายก็ยังดีกว่าซื้อจากคนอื่นนะครับผมบางคนหลอกขายยังเจอคุณดูครับ800 600 700เนี่ยคุณดูครับเป็นแม่ขายไปจะบ้าซื้อคุณดูราคานะโคตรมั่วเลยแต่ละคนราคาอย่างมิจฉาชีพ skin คริสเตแรกคริสเตถาวรคุณดูครับ4,000 Robux ประมาณเกือบ 2,000 คงซื้อไปหาซูเปอร์ดีกว่าราคามันค่อนข้างจะ overprice ไปหน่อยนะครับผมคุณดูครับหากเทียบดูนะคุณดูครับมีกะเอารวยแหละและตอนนี้เราก็ได้มา2ผลแล้วครับผมจริงๆอ่ะอยากได้ผลประตูมากกว่าเพราะว่าอยากรู้ว่าสวยแค่ไหนนะครับผมแต่ว่า มังกรก็โอเคแหละครับผมมังกรรู้สึกว่ามันแล้วลองดูครับผมอ่ะประตูประมาณนี้เลยครับโอเคมีช้างอะไรก็ไม่รู้ครับคุณดูครับและผลหนึ่งก็คือผลมังกรครับคุณดูประมาณนี้เลยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ อะไรอยู่ข้างบนอะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะตกมันเหรอช้างตกมันเหรอ ก้านกล้วยอุ้ย ตกมันจริงด้วยคุณดูหากถามว่าสวยไหมผมว่ามันก็ประมาณนึงครับผมเป็นร่างไฟนะ คิซึเนะก็มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมคุณดูครับมันก็สวยแหละแต่ผมว่ามังกรน่าสวยกว่าแต่ทั้งนั้นก็ต้องลองร่างจริงเนาะเป็นแบบว่าในแนวกาแล็กซี่เนาะมันก็จักรวาลอวกาศก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวแล้วชอบมังกรมากกว่าแต่ประตูเนี่ยน่าจะชอบสุดภายในอัปเดตนี้นะครับผมอ่ะระหว่างรอหา skin เพิ่มเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวแล้วกันนะสำหรับส่วนของเจ้ามังกรแล้วก็ผลพระเอ้ยผลประตูสิพระตลอดเลยครับราคาผลพระน่ะเอาล่ะขออนุญาตทำการแดรกเลยแล้วกันนะครับผมอร่อยครับผมโอ้โห ไม่ต้องเก็บใหม่ใช่ไหมครับผมคุณดูไม่ต้องเก็บใหม่ใช่ไหมเอาล่ะโอเค อุ้ยว้าไปประตูสีทองว่ะ เรียบร้อยเอาใครว้ามาตายตรงนี้นี่อ้าวเอ้ยใครออกมาวะสวัสดีครับ นักล่าฆ่าหัวโอเคฮะน่าจะหนีรอดแล้วครับขออนุญาตเดินทางกลับเลยแล้วกันเรียบร้อยชอบการวาวมากเป็นสีทองนะครับผมสวยมากครับอ่ะมาดู skill แล้วกันนะครับผมคนดู นี่คือการแบบว่ากดคลิกนั่นเองครับผมก็เป็นการแบบวิ่งไปวิ่งมาประมาณนั้นเลย ต่อมาครับในส่วนของ skill Z ครับผม อุ้ยเท่จัด ต่อมา skill X ครับผมคนดู มาไม่ค่อยได้ใช้ผลนี้นานนะครับผมคนดูครับ skill X ครับผมโอ้ ว่ะถือว่าไม่ธรรมดาดีเนาะมันไม่ได้เปลี่ยนโมเดลแบบว่าผล werewolf ที่เราต้องเก็บ mastery ใหม่นะครับผมคนดูครับใช่ไหมอันนั้นคือแม่ง ฟาร์มเหนื่อยสูงอมนะ <laughs> ฟาร์มสูงอมเก็บมัดใหม่นี้ไม่ต้องเก็บมัดก็ถือว่าดีมากๆครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาลองดู ulti หน่อยแล้วกันนะฮะว่า ulti จะเป็นยังไงครับผมอุ้ย skill V ครับ ultimate skill โคตรสวยครับผมเป็นโลกสีฟ้าครับสีทองแทนนั่นเองครับ วันนี้เราอยู่บนสวรรค์อย่างนั้นหรือ นี่คืออยู่บนสวรรค์โอ้โห สวรรค์จริงด้วยผมอยู่สวรรค์ครับผมคุณดูครับมีวงล้อ วงแหวนเวทนั่นเองเห็นชัดกว่าเดิมเป็นดวงตาครับผมรอบนี้ใช่ปะหรือเป็นดวงตาอีกแล้ววันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับใครที่ว่าเหมือนเดิมก็เอาไปแล้วกันนะในส่วนของมังกรเรามี skin เก่าอยู่นะครับก็คือเป็น skin จันทรุปราคาไหมใช่ไหม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวแปลงร่างให้ดูแล้วกันว่ามังกรเป็นยังไงนะครับผมเก็บเกรดครบละแปลงร่างเลย มาครับผมนี่ครับโอ้โห นี่คือร่างแบบว่ามังกรอันเก่าที่ผมมีนะครับผมคือสวยมากครับเป็นไงครับน้องประมาณนี้เดี๋ยวเราใส่หรือยังวะยังไม่ใส่ หน้ากากใช่ไหมเดี๋ยวขอใส่หน้ากากแล้วกันนะก็คือเปิดเกาะนะครับผมนี่ครับผม หน้าตาก็จะไปประมาณนี้ครับนี่ครับโอ้โหเท่มากและต่อมา skin นี้ครับราคาแพงมากครับคนดูเรียบร้อยขอให้คุ้มกับราคาที่เสียไปนะ มาไม่ต้องเก็บมาใช่ไหมโอเคไม่ต้องเก็บมานะครับผมนี่ครับท่าคลิกประมาณนี้นะแดง อุ้ยท่ายิงครับประมาณนี้ครับโอ้ my god skill C ครับ เป็น ember คือเป็นไฟนะผมเป็นไฟลาวานะประมาณนั้นนะครับผม ท่า C ครับแบบนี้ โอเค อยากเห็นร่างแปลงใช่ไหมคุณดูครับใช่ไหมขอ F หน่อย F ก็คือบินครับผมอู้ปีกสวยนะปีกเรืองแสงด้วยครับผม ปีกเรืองแสงครับไม่ธรรมดาเอาละครับขออนุญาตทำการแปลงร่างแล้วกันนะคุณดู มาครับ โอเค อุ้ย ก็เท่เหมือนกันนะครับผมคุณดูครับโทลุกมักโตครับคุณดูโทลุกมักโต เงาสุดท้ายครับเป็นไงครับ เขามาเพื่อกอบกู้ดาวแพนโดล่านั่นเอง อุ้ยโทลุกมักโตว่ะเป็นไงครับท่าโคตรอลังการงานสร้าง นี่ครับ ท่าไม้ตาย อุ้ยสวยนะสวยนะคนดูครับ สวยกว่าที่คิดนะครับผมคนดูตอนแรกคิดว่ามันจะแบบว่า ดาดๆแล้วว่าคนดูแต่มันก็โอเคครับผมคุ้มบอกกันราคา400กว่าบาท2ผลเนี่ยคนดูครับคุ้มไหมครับ ตอนบินก็ประมาณนี้ครับผมเท่หรือเปล่าโทลุมักโตครับ โทลุมักโตแต่ว่าตอนนี้ผมงงมากครับคนดูปีกมันไม่หายครับคนดูครับ ปีกมันบั๊กครับผมคนดูเหมือนบินตลอดเวลาคืองงว่ะอะไรวะทำอะไรให้ข้าหาพ่อมึงเหรอ คนไทยนี่มันโหดจริงๆเลยครับผมเข้ามาปุ๊บกูเจอเนี่ยใครทำนายพ่อหนมจะทำพาวไอ้คนแม็กมาดิอ๋อไอ้แม็กมาทำมาทำไมวะตัวจริงไหมนี่โอ้ยเจอ FC ว่ะน้องชายแม่ skin คิซึเนะไหมครับน้องชายไม่น่าใช่คิซึเนะนะเนี่ยมีแต่นี่อะโอเคครับเหมือนว่ามีแต่นี่นะครับดูครับแล้วเหลืออันนี้อันหนึ่งนะครับผมดูเดี๋ยวเราให้น้องชายไปแล้วกันนะ เรียบร้อยครับเอาไปครับน้องชายเฮ้ยเกินไปพี่ถ้าได้ skin คิซึเนะทักพี่มาด้วยล่ะครับน้องชายมีผลมังกรไหม <laughs> ผลมังกรเหรอเพิ่งกินไปเมื่อกี้เองผลมังกร skin มังกรด้วยอยากแลกแต่มีผลกากากอะ555 easy เฮ้ยไม่อะไรไอ้หมอนี่ไอ้หมอน่ากำลังเอาผลให้สาว <laughs> อารมณ์ให้ผู้หญิงอยู่ครับก็เด้ออะไรนะเขาบอกเขาไม่เอาอันนี้เดินหน้านี่ <laughs> เอาหวังก็ดูเขาไม่อยากได้นะเห็นไหมเอาหวังบ็อกฟุตเขาไม่เอาเอาเรียบร้อยหยิบผลแบบนี้กูว่าโดนนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เด้อถ้าผู้ชายจะหามากเลยก็ดูครับผู้ชายที่หามากไม่ได้เอาหวังฉันเป็นผู้ชาย เอาหวัง เอาหวังกูยืนเงียบเลยเอาหวังเราช็อกไปแล้วครับตอนนี้ก็ดูเอาหวังช็อกไปแล้วจุดๆแล้วครับผม